สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้อง วันนี้ต้นกับไปกรครับกับสิพาพี่น้อง เข้าป่าคือเก่าครับเข้าป่าหาเห็ดหาแมงจีโปมเนาะครับเนาะได้หยังก็เอาครับ วันนี้ก็มากับบ้านดงหมากไฟเก่าครับพี่น้องครับมากับพี่น้องบ้านดงไฟมาครับมาลุ้นน้ำกันครับ ไปเสร็จแล้ว หาย อืม อืม อยู่ดิซับอยู่ดิ อุ้ย ตัวแรกครับพี่น้องครับนี่ซับมันเนาะครับเนาะ มันไอ้เขามาในอุ้มใหม่เอาโหลดไหมเห็นไหมมันนี่ห้อง โอ้อยู่ในเงาใหม่ปะเนี่ยไอ้ก้อน จะได้กินบ่ล่ะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ หาย น้ำไม่ได้หรอก
เห็ดมันปูครับ สวย จะให้จะให้จะให้โอ้เห็ดกับไข่ดอกนี่นะ บานเท่เว้ย
อืม
เห็ดข้าวไข่เห็ดข้าวไข่ ดอกบาน
เห็ดเพิงดำ
เห็ดเพิงดำ
ดอกใหญ่
เห็ดเพิงดำ เห็ดเพิงดำก็เก็บกินด้วยกัน
เก็บอยู่แต่ละ
อืมอืม
มันไหนแกงแซ่บอยู่เด้สอน แกงแซ่บคือกันแต่ว่ามันจะดำปิดปี เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับนี่ดอกแข็ง
อืมครับครับผมเลย
อืม ติดหักใหม่ตึงๆอยู่ครับ
อืม
บ่กล้าจกปานใดดอก <laughs> มึงนี่ล่ะมันเป็นตอใหม่อยู่นี่พอดี ไปยังไงล่ะบัด <laughs> โอ้
อืม
เสียวมือ เฮ้ย
อะไร
ตกใจ โอ้ย บ่เห็นหูสิจกหากัน เสียวๆอยู่ โอ้ยบ่เอาดอก <laughs> เสียว โอ้มันเข้างาไม้นี่มันมีตอไม้อยู่นี่เขาเนี่ยบ่เห็นนี่นี่เห็นบ่ ตอไม้ ไป น่าจะหายเลยพี่ก่อน เป็นทราย แล้วก็มีรากไม้ด้วย ดูหาย ยุงเยอะเยอะ เห็ดมันปูมันเริ่มแห้งหน่อยก่อน ได้เห็ดได้ขี้โป่มเอาเบิดครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับอีกดอกหนึง เห็ดปวก โอ้ยหากมันกันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ <laughs> เอาไปเล่มเอาไว้ก่อนนี่ ในล่างในแกงได้อยู่ดอกเท่านี้แล้วล่ะ สองดอก
เห็ดใครครับ ดอกสวยๆก้านแข็งปรบเลย เห็ดเผิงที่จั่วครับ สองดอก
เห็ดเผิงขีดจ้วกครับ เห็ดเผิงครับพี่น้องครับพูนให้ก่อนมาให้เบิ่งครับ
เผิงหวานปะ
เห็ดเผิงหวาน เป็นหมืดๆมากจังเลยดอก ย่างออกไปหารถแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งแดดนั่นแหละ
เอากรอบๆนะพี่ครับ อืม เอฟทีมือมาเลย
อ่าเขย่าเขย่าเขย่า อืม พอ เสร็จเรียบร้อยครับนี่
อืม
ในเวลากินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับนี่กับข้าวเรานะครับเนาะ มื้อนี้ทหารมาครับพี่น้องซื้ออิหยังมาฝากน้อนี่ต้มงัวบ่ฟก
โอ้หัวสัตว์หัว
ต้มงัวลาบงัวแล้วก็ อันนี้นะครับที่ไปหาแต่ว่ากับบ่แม่นเจ้าของคนทั้งเบิดหรอกครับซื้อเพิ่นนำครับพี่น้องครับนี่ ไปนำกันนั่นแหละครับไปนำกันก็ซื้อกันคือเก่า เพราะให้เพิ่นได้รายได้นะครับเนาะนี่ ซอยกันไปครับพี่น้องครับ มาเด้อครับบัดนี้กินข้าวนำกันเลยครับ
ใส่
เอาไปทางไหน
ก็ตัวนี้
บ่เอาบ่ออกไป เอาไปทางไหน โอ้ที่มันเออที่เป็นนะครับปากก็มี
แซ่บบ่ไอ้นาย
จับจับจับ
กินเป็นตาแซ่บคัก
ไม่กัดก็พูดได้ไหมอีก
ครับพี่น้องครับต้นกับอีกกรก็สิพากันกินข้าวแล้วเนาะครับเนาะนี่ ในเวลากินข้าวเที่ยงแล้วครับ ครับมีอยู่กันสี่คนห้าคนส่ำนี้แหละครับจักคนละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรวมกับต้นนะครับเนาะ นี่แหละครับ ก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายด้วยเร็วๆบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายโอ้ย